สวัสดีครับ วันนี้มีรถมือสองมานำเสนอนะครับ เป็นมิตซูสตาด้านะครับ ปี เก้าหก ครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับ พวงมาลัย power แท้โรงงานครับ สีรอบนอกประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ริ้วรอยมีบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ อ่า ดูรอบนอกก่อนครับ อ่า สียังสวยอยู่นะครับ อ่า กระบะ liner roll bar ครบนะครับ กันชนหลังมีพร้อมนะครับ สีรอบนอกสวยอยู่นะครับ สวยเลย ริ้วรอยมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ อ่า ไฟหน้าใสๆเลยนะครับ อ่า หลังคาสวยๆเลยนะครับ ภาษีปีหกเจ็ดนะครับ หนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ดปีหน้าเลย อ่า มาดูภายในก่อนก่อนครับ ภายในสวยสะอาดมากครับ อ่า เบาะไม่มีขาดครับ อ่า ผมหมักลูกแดง เบาะไม่ขาดนะครับ อ่า หุ้ม หุ้มมาใหม่นะครับ กันเปื้อนนะครับ อ่า เบาะหลังก็จะเป็นโซฟานะครับ โอ้เท่ๆเลย อ่า ไม่มีขาดนะครับ อืม แอร์เย็นหนาว หนาวสั่นๆเลยนะครับ อ่า แผงประตูสวยนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับ อ่า นะครับ แผงประตูสวยนะครับ อ่า เบาะสวยไม่มีขาดนะครับ อ่า เป็นไงครับ ลายซิ่งๆเลย อ่า พวงมาลัยเท่ๆ อ่า โอ้แอร์หนาวจริง เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ อ่า ห้องเครื่องนะครับ อ่า หน้าเดิมนะครับ หน้าเดิม สติ๊กเกอร์เดิม อ่า ฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่มีไอ ไม่มีพ่นแน่นอนครับ อืม แน่นๆเลย อ่า น้ำนิ่งๆครับ อ่าสตาร์ด้านะครับ ปี เก้าหก นะครับ แคปนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ อ่า แม็กสวยด้วยนะครับ อ่าคัสซีไม่มีผุครับ คันนี้เปิดขายอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน บาทนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการขับส่งนะครับ ดูรถได้กำแพงแสนนครปฐมนะครับ วัดหนองกระทุ่มครับ เบอร์ติดต่อก็ในนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ